ฉันชื่อนีค่ะ เป็นสาวใหญ่ อายุสี่สิบปีแล้ว ใครๆที่อยู่ในละแวกนั้น ต่างก็รู้ว่า นีเป็นผู้หญิงที่จัดจ้าน ทุกคนที่มาหานีนั้น ล้วนแต่ต้องการตัวนีกันทั้งนั้น นีคิดว่า ถ้าใครทนได้ นีก็จะรับไว้พิจารณา มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ หนุ่มแก่ก็มี มาให้นีเลือกหลายหน้าหลายตา นีต้องทดสอบก่อน เธอไม่ได้ห่วงตัวเลยแม้แต่น้อย เธอกลับชอบซะมากกว่า หนุ่มๆที่มาทดลองนั้น ต่างก็พากันหลั่งไหล เมื่อรู้ว่า หนีให้ทดสอบก่อน แต่ทุกคนก็แพ้พ่ายกลับไป เพราะหนีเก่งมาก จนผู้ชายต้องยอมแพ้ นี่ก็ปาเข้าไปเกือบเดือนแล้ว ที่หนียังหาผัวไม่ได้เลย นีมานั่งคิดดูแล้ว ผู้ชายทำไมถึงอ่อนแอ ไม่แข็งแรง สมกับเป็นผู้ชายซะเลย เธอเป็นผู้หญิง ยังแข็งแรงกว่า นั่งคิดอะไรเพลินๆ เธอนั่งเขี่ยโทรศัพท์เล่น เธอก็เลยไปเห็น มีผู้ชายคนหนึ่งทักมา พอเธอก็ลงไป ในรายการหาคู่เหมือนกัน เขาทักมาบอกว่า เขาสนใจ ที่จะมาประลองยุทธกับนี เธอก็รับปากทันที เขาบอกว่าเขาจะมาเย็นนี้ ให้เธอเตรียมตัวเอาไว้ นี่บอกเขาไปว่า เธอพร้อมทุกอย่าง แต่เขาล่ะ พร้อมมากขนาดไหน หรือว่าจะเป็นเหมือนผู้ชายคนอื่น ที่แพ้พ่ายกลับไป เขาบอกกับนีว่า เขาไม่เหมือนผู้ชายคนอื่นๆ เขารับรองว่า นีนั่นแหละจะเป็นฝ่ายแพ้พ่ายเขา นีดีใจมาก ที่จะได้เจอผู้ชายแบบนั้น เธอเตรียมพร้อมทุกอย่าง อาบน้ำ ปะแป้ง ใส่น้ำหอม แต่งตัวแบบยั่วยวน เขียนคิ้วทาปาก ไว้รอผู้ชายคนนั้น แต่พวกเขาคุยกันในแชทไม่ได้เห็นหน้ากันหรอก รูปโปรไฟล์อาจไม่ใช่รูปจริง แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของนี นี่ส่วนแต่ว่า เขาแข็งแรง พร้อมที่จะต่อสู้กับนีได้ไหม เท่านั้นก็จบ พอถึงเวลานัดหมาย เขาก็โทรมาอีก นีบอกว่าให้เขาเข้ามา ตามที่บอกเอาไว้ ไม่นานนักเขาก็มาถึง เขาขับรถเก๋งเข้ามา นี่ไปเปิดประตูต้อนรับเขา เขาเปิดประตูรถลงไป ผู้ชายคนนั้น รูปร่างสูงใหญ่มาก ผิวดำแดง กล้ามเป็นมัดมัด นิวมองดูรูปร่างเขาแล้ว รู้สึกวูบวาบไปทั่วร่างกาย นี่อยากจะเจอผู้ชายแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ไม่รู้ว่า ความแข็งแรงของเขา จะเหมือนกับรูปร่างของเขาหรือเปล่า เชิญค่ะ สวัสดีครับ คุณ นี ค่ะ คุณโชค ครับ เชิญข้างในค่ะ เขาเดินตามนีเข้าไปในบ้าน บ้านคุณนีก็น่าอยู่นะครับ ก็พออยู่ได้ค่ะ ผมทราบข่าวมาว่า คุณน่ะ แข็งแรงมากๆ ผมไม่อ้อมค้อมเลยนะครับ ค่ะ ฉันก็ชอบคนแบบนี้ ไม่ต้องอ้อมค้อมให้เสียเวลา แล้วคุณมั่นใจแล้วเหรอคะ ที่จะมาต่อสู้กับฉัน ผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วถ้าผมชนะล่ะ คุณนีจะว่ายังไง ถ้าคุณชนะ ฉันก็ยอมเป็นเมียของคุณนะสิ บ้านพร้อมที่ดิน รถยนต์ ของฉันก็มีทุกอย่าง คุณมาแต่ตัวก็ได้ เขายิ้ม ครับ ตกลง ผมจะสู้ให้สุดฝีมือ เออ แล้วเราดื่มก่อนดีไหมครับคุณนี ยอมใจกันไปก่อน ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณนั่งรอสักแป๊บนะคะ นี่ไปหยิบไวน์ในตู้เย็น แล้วก็มารินให้กับเขา ทั้งสองนั่งดื่มไวน์กัน คุณนีครับ ผมไม่เห็นหน้าคุณเลย ผมเพิ่งเห็น คุณน่ะ ดูสวยน่ารักเลยนะครับ แต่ทำไมคนอื่นถึงแข็งแรง สู้คุณไม่ได้ล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ฉันก็ยังไม่แน่ใจเลยว่า คุณน่ะ จะสู้ฉันได้หรือเปล่า นี่พูดพร้อมกับยิ้มยั่วยวนเขา แน่นอนครับ ผมคิดว่า ผมชนะคุณแน่นอน โอเคค่ะ งั้นฉลองกันเลยนะครับ พวกเขากินไวน์หมดไปหลายแก้ว ความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นมา คุณนีครับ ผมยิ่งมองคุณนี ก็ยิ่งถูกใจผม หรือคะ เราจะอยู่กันตรงนี้เหรอครับ หรือจะเข้าไปข้างใน เขาชวนนีอย่างไม่อ้อมค้อม เข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ ได้ครับ คุณนำหน้าไปเลยครับ จากนั้นนีก็นำหน้าเขาไป พอเข้าไปอยู่ในห้องสองต่อสองแล้ว โชคก็ไม่รอช้า จัดการกับเสื้อผ้าตัวเอง นีมองสภาพของเขาแล้ว รู้สึกว่า กระชุ่มกระชวยขึ้นมาในหัวใจของเธอ กล้ามเป็นมัดมัด ผู้ชายคนนี้ไม่เหมือนคนอื่น ถูกใจเธอซะจริงๆ ไม่แน่ เธออาจจะแพ้เขาก็ได้ นีนึกในใจ จากนั้น เขาก็ค่อยดึงร่างของนีมานั่งตรงตักเขา มือของเขาก็ลูบไล้ไปทั่วร่างกายของเธอ นีก็อ่อนคล้อยไปกับเขา ผู้ชายคนนี้นิ่มนวลมาก ทุกคนที่มาหาเธอนั้น ล้วนแต่หิวกระหาย ไม่นุ่มนวลเหมือนเขา นี่ชักชอบเขาแล้วสิ ตาสบตาประสานกัน ต่างก็รู้ใจ คุณน่าทนุถนอมมากคนนี้ เหรอคะ ฉันชอบคุณมากค่ะ ฉันชอบผู้ชาย ที่แข็งแรงแต่นิ่มนวล ยังไงครับ ผมไม่เข้าใจ ก็คุณมีรูปร่างที่แข็งแรง แต่คุณก็นุ่มนวลกับนี ผู้หญิงก็ต้องนุ่มนวลด้วยสิครับ แต่ต่อไปก็ไม่แน่นะ ผมอาจจะกระชากหัวใจคุณก็ได้ นียิ้มให้กับเขา ฉันชอบค่ะ ชอบผู้ชายแบบนี้ เหรือครับ และแล้วพวกเขาทั้งสอง ก็ต่อสู้กันอย่างอุตลุด นีก็แข็งแรงมาก ส่วนโชคก็ใช่ย่อย ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด ในที่สุด นีก็ยอมแพ้เขา คุณโชคคะ นี่ยอมแพ้คุณแล้วค่ะ อ้าว ยอมแพ้ผมได้ยังไงกัน ผมเนี่ย ยังไม่ครึ่งทางเลยนะ เหรอคะ ตายจริง ฉันไม่เคยเจอผู้ชายแบบนี้มาก่อน คุณเป็นคนแรกนะคะ เหรอครับ ถ้างั้นก็แสดงว่า ผมผ่านบททดสอบของคุณแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ฉันยอมแพ้คุณ ฉันยอมรับคุณ สรุปว่า คุณตกลงเป็นของผม ใช่ไหมครับคุณนี ใช่ค่ะ ฉันยอมรับคุณ ตกลงเป็นเมียของคุณแล้วค่ะ โชคยิ้มอย่างมีความสุข ขอบคุณมากครับคุณนี ผมจะมีเมียแล้ว ผมไปหาใคร ผู้หญิงก็ยอมแพ้ผมหมด แต่พวกเขา ยอมแพ้แล้วก็ไม่เอาผมด้วย มีแต่คุณเท่านั้นล่ะ ที่ชอบผู้ชายอย่างผม ใช่ค่ะ ฉันชอบผู้ชายอย่างคุณ ถ้างั้น ต่อกันอีกรอบนะครับคุณนี ฉันไม่ไหวแล้วนะคะคุณโชค ต้องไหวสิครับ โอเคค่ะ จัดไปเลยค่ะคุณโชค และแล้วทั้งสองก็ต่อสู้กันต่อ จนในที่สุด ต่างคนก็ต่างยอมแพ้ นอนสลบสลาย อยู่บนที่นอนแห่งนั้น อย่างมีความสุข โชคได้รับไว้พิจารณา เขาเก็บข้าวของมาอยู่บ้านของนี พวกเขาและเธอทั้งสอง ก็เลยอยู่กันอย่างมีความสุข เพราะต่างคนก็ต่างชอบแบบนี้ นี่มีความสุขมาก ที่เจอผู้ชายอย่างโชค ส่วนโชคก็มีความสุขเช่นกัน ที่เจอผู้หญิงอย่างนี